สบายดีเพราะแม่พี่น้องมาพบกับสานุอีกครั้งมาบึงเด็กๆข้กากันลินอย่างไรไงแกงเกือบแสะน,นั้นลุบไปลุบมาเขาเหตตอนแรงหลังจากมาแต่ให้แต่หน้ามาแต่ส่วนข้ากันมาลิน ຫືພ oa ລະວງຖືກດດກີດ ดได้ไปได้ไปแล้วก็ฮ้อนจากดับโทรศัพท์ <c oughs> ผู้เขารอบๆได้หมู่บ้านเขา เอาอีกแล้วให้เพียงบานนี้ให้บริลินนีบ่บ่ยังรินน้ำ้าวหลังจากนั้นให้คัดทางนี้กำลังม้วนเลยทางนี้บรอหลายๆทางนี้ม้วนอย่างเดียวแล้วเอา เอาจะไปกอดชาวพายได้ยานไหมบึงหมะบัลินน้ำมูได้สิเตัวุ่นนั่นอะนะน้ำมันชุสชิไบอาเลยบึงมืดปีนเพ่าก็บบอาบเพาะบึงชักแล้ เบิ่งเด็กๆเขาลินพ,พๆๆ้าแต่วิวภูเขาทำมาซ่างงามอเอาเดึกไป ส่ว <recherche> น dah muat

Đó. Ừ. Nó văng cơ có thử đấy, bươn phải bươn mà như đấy. เอาๆๆๆเล่นตามกันเด้อบาดนี้เปิ้นแฮงลัดไปลัดมาอยู่กลับไปทุกเลยอือกลับมาบ่มาบ่กลับอยู่ในกลับไปกลับมา <coughs> <coughs> รีบมเพื่อเมือหอนเฮือนแล้วเอาเส้นเตมให้เอาสินเตมให้มันอ้าวห้แล้วหลังจากนั้นเกอบขาสิถทึกฮาน đấy nó pha đã ghi nam là lạc giang <laughs> บงวิวภูเขานี่เอฟซในหมู่บ้านเขามีภูเขาอ้อมบ้านภูเขาอยู่ตีนบ้านเลยเงือนกัาเจ้านับขึ้นไปทังทึงกับดินกัาเจ้าก็กโตจับภูเขาเลย <c oughs> เด้วองเฮียนมาตอนแรกก็พากันมาลินอยู่นี่จุดรวมศูนย์ของเด็กๆ ตอนจานยูสมัยยัง네น้อยก็มีความสุขในวัยซ้ำนี่แหละวัยอันบริสุดวัยความสุขวัยสุขสุดเลยอม อะไรขับไปไหมขับไปลินน้องขาอะเอ้ขับไปลินเนาะมือหนาเทาลินกับเต่าห้เท่าก็ลินตงพี่ขับไปลินเดวก็ลินแต่เต่าหู้อา เป็นความสุขในวัยเด็กที่เด็กน้อยในโซนนบุรจะเข้าใจดีเนาะลิ่นการลิ่นไปนี้เปลี่ยนจังได้จังได้ นะมันจะเข้ากล้อและเอินเข้ามาหน่อยไหมโอ้ <laughs> oh. เล่นไล่กันแล้วนะบึงวิวภูเขางามยิ่งงามขนาดบึงภูเขา จะข้เอิญมาลินอย่างขเอิญมาลินพียงก่อนนี้พี P ่เตรอลืมละหมวกโป้งแม่บอกหมักโป้งแกงกระตุกแกงเกลีเ่ากระตุกงานป้าผู้หญิงสองคนจะเป็นเก่งจะเบิ่งสวยเนย ูปีนต้นไม้นะนักหน้าแล้วกว่าบึงสองคนบเราขึ้นต้นไม้อยู่บบนี้ขู่บริมิอยู่ละลาเลยหักหักพูน ข้ามมางวควายมาบ้านมาเฮือนเสียงห้องบูงบ่าบูบ่บอบาอุมโม่อุมโม่มาละอ่าโอเคเอฟซี <FC S 2> คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะมาบึงความสุขของเด็กๆในวัยซํำนี้หลังจากลึกมาแต่ให้แต่หน้ามาแต่สวนแล้วก็พกากันมาลิ้นแบบนี้ละก็ก่อนจะอาบน้ำเนาะเยะง้ายเมื่อเฮือนมือซานไปมัน สมัยยังน้อยแซงยูก็เคยดิ้นบปนี้คือกันม่วนมีควมซุกได้ลิ้นบปนี้ได้โอเคพบก,กันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แซงยูเด้อบ๊ายบาย